ภาคกทมจำนวน 6 ท่านด้วยกัน ท่านแรกนะครับนางสาวกานต์กนิษฐ์ แห้วสันตตินะครับอดีตสสกทม ซึ่งท่านได้ย้ายมาจากพรรคพลังประชารัฐนะครับ เชิญด้านบนเลยครับ ท่านที่สอง
ข้างพี่เลยตรงข้างพี่
นายภัทร ภมรมนตรี ท่านที่สามนายขจรศักดิ์ประดิษฐาน ท่านที่สี่นายธกร เลาหพงศ์ชนะ ท่านที่ห้านายเกรียงไกรจงเจริญ และท่านที่หกนายอารุมตุ้มน้อย ก็เป็นภาคกทมทั้งหมด6ท่านนะครับเดี๋ยวเชิญสื่อมวลชนได้บันทึกภาพข้างบนเวทีครับ
ขอเรียนเชิญดร.พวงเพชรชุนละเอียดนะคะถ่ายภาพร่วมกับทางว่าที่ผู้สมัครสสกทมด้วยค่ะ
ครับ
พี่แจมไม่ตรงกลางเลย
พี่แจนตรงกลางเลยครับ
น้องขยับไปนิดนึง